Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาบุกแดนอีสานใต้กัน อย่างอุบลราชธานีนั่นเอง อย่างวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวหรือที่นิยมเรียกกันว่าวัดเรืองแสง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง โดยจำลองสภาพแวดล้อมของวัดป่าหิมพานต์หรือเขาไกรลาศ บริเวณบนยอดเขาจะมองเห็นพระอุโบสถสีปัดทองตั้งเด่นเป็นสง่า จุดเด่นของวัดคือการได้มาชมภาพเรืองแสงสีเขียวของต้นกัลปพฤกษ์ที่เป็นจิตรกรรมที่อยู่บนฝาผนังหลังของอุโบสถในยามค่ำคืน ซึ่งคลิปนี้ก็ได้มียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติมาเที่ยวชมและถ่ายทำคลิปเอาไว้ เราจึงได้นำเอาคอมเมนต์มาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์กันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ได้ชมวัดเรืองแสงของประเทศไทยเรา มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกกันเลย โอ้ว้าว ช่างเป็นวัดที่เรืองแสงสวยงามมาก ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะสร้างสรรค์สิ่งนี้ออกมาได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ มันน่าทึ่งมากสำหรับฉัน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านที่สองก็ได้มากล่าวว่า ฉันกำลังจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยแบบถาวรในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะมาอยู่เมืองไทยและเที่ยวชมสถานที่อันงดงามเหล่านี้ มันน่าตื่นตาตื่นใจอยากจะไปเห็นกับตาตัวเองสักครั้ง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าช่างเป็นประเทศที่สวยงามและน่าหลงใหลจริงๆ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่ที่นั่นจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า โอ้ วัดแห่งนี้สวยงาม ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในประเทศไทยจะมีแบบนี้ด้วย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันมีครอบครัวอยู่ที่อุบล และฉันชอบวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ฉันไปที่นั่นทุกครั้งที่ฉันกลับไปอุบลราชธานี สลัดเนื้อที่คุณสั่งเขาเรียกว่าน้ำตกเนื้อ เป็นอีกหนึ่งอาหารจานโปรดของฉันในภาคอีสานเลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอีสานเป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดของประเทศไทยสำหรับฉัน เนื่องจากเป็นภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุด จึงมีความลึกลับอยู่บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ แม้อีสานเหนือและอีสานใต้ค่อนข้างแตกต่างกัน อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรดีไปกว่าชาวอีสานอีกแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันคนหนึ่งที่หลงรักในการเดินทาง โดยเฉพาะภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่และมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว คุณกำลังเยี่ยมชมอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนแห่งอาหารอีสานแสนอร่อย คุณต้องสนุกกับการกินอาหารอีสานแท้ๆทุกที่ในอุบลราชธานี และคุณจะต้องแวะน้ำตกห้วยหลวงด้วย เพราะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในอุบลราชธานี โปรดอย่าลืมกินข้าวจี ข้าวเหนียวย่างอีสานแบบโบราณใส่ไข่นั่นเอง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบวัดแห่งนี้มาก มันช่างมีเอกลักษณ์และสวยงาม และยังเป็นแสงสว่างที่น่าตื่นตาตื่นใจ ฉันอยากจะไปเห็นมันสักครั้ง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่อยากเยี่ยมชมความงาม แต่ต้องรอให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดลดลงกว่านี้ก่อน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าว้าว ฉันไม่เคยรู้ว่ามีวัดดังกล่าวอยู่ในประเทศไทย มันน่าทึ่งมากๆ ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ในช่วงวันหยุดยาวของฉันในอีกไม่นานนี้ ฉันจะไปเยือนที่นี่ให้ได้เลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าดีจัง ฉันจะไปอีสานในสัปดาห์หน้านี้ และฉันจะไปเที่ยวในบางจังหวัดและสถานที่นี้คงจะเป็นสถานที่แรกที่ฉันคิดจะไปอย่างแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอีสานมีคนที่เป็นมิตร แต่น้อยคนนักที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ มันจึงเป็นสถานที่เปลี่ยว แต่ก็ยังดีที่มีฝรั่งสองสามคนอยู่รอบๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่าต้นไม้ที่คุณกำลังพูดถึงคือต้นโพปอลอฉันชอบเวลาที่เธออยู่บนวาฟเฟิล ฉันทำได้แค่จินตนาการว่าบางครั้งการเดินทางมันช่างแสนเหงา แต่จริงๆแล้วเธอทำให้ฉันมีสติและทำให้ฉันรู้สึกตื่นตาตื่นใจเมื่อได้เห็นสถานที่ใหม่ๆเหล่านี้ ที่ฉันต้องการจะสำรวจเมื่อฉันกลับมาประเทศไทยในที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันว่าเด็กไทยต้องชอบวัดเรืองแสงในที่มืด มันช่างเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนที่ดีจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าจังหวัดนี้ทุกวัดน่าสนใจมาก อยากไปเที่ยวจัง ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเพื่อนที่ยอดเยี่ยม นี่คือสถานที่ที่ฉันตั้งตาคอยที่จะได้เห็นเมื่อฉันกลับมาประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ ประเทศไทยมีอะไรมากมายที่แตกต่างกันในหลายจังหวัด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อุบล ฉันอาศัยอยู่ที่นี่และขอบคุณมากที่คุณมาเยี่ยมเยือนเรา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าโอ้เราอยู่ที่คลองนั้นและวัดเรืองแสงในที่มืดในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา แต่ในระหว่างวันและไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแสงในที่มืดเล็กน้อย แน่นอนว่าได้นำเอาความทรงจำของฉันกลับมาอีกครั้ง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเสียดายที่มาถึงอุบลแล้วไม่ได้ลองเมนูปลาแม่น้ำโขง ลาบต้มซุปบอกเลยว่าดีมาก อุบลมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารักช่องของคุณที่ทำให้ฉันอยากมาเที่ยวเมืองไทยเพื่อมาเที่ยวอีสาน และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ปัญหาคือไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาอีสานได้ ฝรั่งคนเดียวที่แต่งงานแล้วไม่ออกจากบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า วิธีที่คุณเดินทางโดยไม่มีสาวไทยในอีสานมันบ้า หาคนที่พอพูดภาษาอังกฤษได้บ้างและพาเธอไปด้วย และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ